สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง FC พ่อสีคนเดิม มื้อนี้พามาเบิ่งควายโคมที่สองของพ่อสีนะครับ ควายโคมแม่ลูก นี่บ่พ่อมาใหม่คู่กัน แม่นบ่
คู่ครับ มาใหม่
เอามาพร้อมกันเลยเนาะ
กันนี่ล่ะ ผมก็มาฮอดนี่ อันนี้เขาก็ได้ไทย
แม่ลูกบ่พ่อ
แม่ลูก ลูกแม่อย่างดี
ลูกแม่ ลูกเลยแล้วพ่อ
ลูกเพชรเชียงยืนแม่
เพชรเชียงยืน
แม่น
อ๋อ ลูกแม่
ลูกตัวยาวดีให้
ได้เดือนแล้วพ่อลูกมัน
3 เดือนแม่
3 เดือน
แม่ก็เซิงเราอีกครับแม่
เซิงแล้วบ่
เซิงเราเด้ เซิง ใส่ ยกมงคลแม่พุ่นแม่
ยกมงคล
ได้ 7 มื้อนี่ละ
มีใบมีหลอดอยู่บ่
มีครับ มี มี
เบิ่งแม่เด้อครับพี่น้อง
ลูกแม่อย่างดี
ตาจับดีนะครับ ตาแต้ม
ตาแต้ม
ตาแต้มแก้มจ้ำดีอยู่ครับ อ่องก็งาม
อ่องงาม เล็บงาม
เล็บงามครับพี่น้อง
ต้นตูดี
เล็บดีครับพี่น้อง
งาม กล้วยนุ่มๆอยู่ กล้วยเขาก็ได้ลูกสามคาท้องเด้อ
ลูกตัวที่สามมาพ่อคาท้อง
แม่น คาท้องลูกตัวที่สาม เซิงใน 7 มื้อนี้ล่ะ เซิงหยกมงคล
โอ้ ยางงามอยู่พี่น้อง
แม่น คันเซิงก็ว่าเซิง บ่เซิงก็ว่าบ่เซิงล่ะ
หยกมงคล หางยาวดีเนาะ
ครับ หางยาวดี
หางลามยาว ทั้งยาวทั้งลามพุ่นล่ะ
หางงาม หางงาม โอ้ย
แม่มัน 130 บวกได้บ่ ได้อยู่นี่เนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
130 บวกได้
130 บวกนี่ล่ะ
31 32 นะผมว่าไอ้นี่
แม่นอยู่
อ่างดีครับพี่น้อง เป็นควายอ่าง
หุ่นดี หางดี งาม
เป็นควายอ่างเลยล่ะครับนี่
อ่างดี
บั้นท้ายตรงเรียบ
ครับ
หางยาวใหญ่
โอ้ เอาซ้อนตะลูกแล้วยาวให้ ควายน้อย ควายแม่ ควายตัวนี้ให้ลูกอันโตกลมโตยาวดีให้
เพชรเชียงยืนมันส่งลูกตัวพ่อ
โอ้ ส่งลูกดีตัว เห็นว่าอยู่นำมันในซ่องสีคนเดิมมันเบิ่งเอาโลดนั่น
ลูกกระตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้อง สองอ่อง
งาม มันแต่ว่างามๆล่ะ
ลูกตัวแม่หางยาวดี ลูกงาม
นมดีอยู่ตัวละ นมหวานดีอยู่
นมดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
นมดี ลูกแตกดีอยู่
บ่มีตำหนิ
งาม บ่มี ไทยไก่ดีซ้ำแม่ปานไทยงัว
บ่มีตำหนิตัวพ่อ
บ่มีหยัง บ่มีหยัง มันจะดีหมด บ่ดีก็บ่ซื้อ บ่ดีก็บ่เอามา
บาดนี้ ค่าเฮาฮ้องเท่าใดล่ะพ่อบาดนี้
ว่าไว้ 11 ไหม
11
11 11,000 โอ้ 101,000
101,000
ครับ
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้คือเก่า
ฮ้องหลายก็ลงหลาย
โอ้ย ฮ้องหลายลงหลายตัว พ่อเพียให้ต่อ
<laughs>
ผู้บ่ค้านต่อ ต่อลงไป
ครับ เอาบาดนี้ หามีคนสนใจบาดนี้ขอเบอร์พ่อไปนะครับบาดนี้
092 092-5526638 สีคนเดิม
ครับ
ช่องน้องใหม่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
บ้านเฮาชื่อบ้านหยังครับพ่อบ้านนี่
บ้านโคกสูงเว้ย อำเภอเชียงยืน จังหวัดสารคามนี่ล่ะ พุ่น โอ้ จะมันเบิ่งง่ายควายแม่นี่
มีรถส่งได้ทั่วประเทศไทยเนาะ
แม่น ส่งได้ตัว
ครับผม เบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
แต่ว่าห้อยสีบ่เคยว่าจักเทื่อดอก มีแต่ผู้ซื้อว่าให้โลด ให้เท่าใดให้มาโลด มีแต่ว่าจังซี่ล่ะ
เป็นควายอ่างเด้อครับ ควายตัวนี้ ควายดูกหมู
ขายโลดดอก
เป็นควายดูกหมู ควายอ่างดี อ่างยาวลาม ลูกกับลูกตัวเมียเก่งอยู่ครับ
ตัวเมีย
ลูกกับเพชรเชียงยืน
งามให้ลูกก็ได้
3 เดือนใหญ่แล้ว
มันให้ลูกดีตัว ไอ้นี่แม่ เพชรเชียงยืนนี่แม่ มีแต่ตัวเป็นตัวอาลาดอยู่
ยาวอ่างดีครับ ควายแม่นี่ ถือว่ามันให้น้ำนมดีอยู่นี่นะพ่อเนาะ
น้ำนมดีตัว มันอ้วนแตกดีอยู่ตัว
ลูกมันก็แตกดีอยู่
แม่น
เอาครับพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจติดต่อพ่อสีได้เด้อครับ
ครับ พ่อสีคนเดิมนี่ละ ครับ ผู้เก่านี่ละ
ฝากช่องให้เด้อครับ
ครับ ฝากช่องเงินน้องใหม่นะ ผมก็ได้ 25 มื้อ
ครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่กดให้ครับ
ครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัส